แล้วทำไมมีการส่งจดหมายไปหาลูกสาวคือเขียนยังไงครับพ่อ
ก็คิดถึงแล้วก็ บอกยายเขาว่าเราก็คิดถึง ตอนนี้เราก็กลุ้มใจเลยคิดถึงลูกนะ ก็บรรยายไปเยอะไงแต่ว่า ตอนหลังก็ตอบมาฉบับสองฉบับเนี่ย ก็แค่นั้นนะเขาไม่ได้ถามอะไรมาก
เหรอ เราเขียนจดหมายไปหาเขาถึง
ใช่
USA เลยเหรอ พ่อรู้ข้อมูลเขาได้ไงว่าจะต้องส่งไปที่ไหนของ USA
อ๋อตอนไปที่บ้านสวนอ้อยไง เพราะไปเยี่ยมเขาที่บ้านเรียกพี่ใหญ่นะ
พี่ใหญ่คือใครนะ
พี่สาวของแฟนเก่านะแกสติไม่ดีก็อยู่บ้านคนเดียว
อ๋อ
แล้วก็เราก็ไปเยี่ยมเขาแล้วก็เอาจดหมายที่อยู่มาให้ ก็เลยได้ที่อยู่มา
อ๋อ ไปเยี่ยมเขาด้วยอะไรเพราะว่าคิดถึงแต่รู้ทั้งรู้ว่าลูกสาวไม่ได้อยู่ที่นั่น
ใช่ก็เยี่ยมไปดูไปแลเขาหน่อยแบบเขาอยู่คนเดียวยังผู้หญิง
อ๋อ
แต่ประสาทไม่ค่อยดีด้วย
แล้วเขาเอาจดหมายมาให้เหรอครับ
ก็จดหมายของแม่เขาถึงแม่เขาเนี่ย
ของแม่ทวินมาให้
มาเขียนถึงที่ถึงเขียนถึงเขานะ
อ๋อที่อยู่นี้
ใช่ที่อยู่นี้
อืม
เราก็เลยได้โอกาสแล้วก็เขียนไปแต่เขาตีกลับมาก็มีนะ
อ๋อ
เขียนมาสองฉบับเลยนะเขาตีกลับมาฉบับแล้วก็
เหรอเขียนถึงใครนี่
ถึงแม่ทวินเนี่ยเพราะเราไม่รู้จะติดต่อใครใช่ไหมเพ
เขียน อ๋อ
ราะเราก็ไม่รู้ว่าลูกโป่งมันอยู่ด้วยหรือเปล่าเราก็
ครับอ๋อ เขียนถึงแม่ทวินว่าไงครับ
ก็บอกคิดถึงผมมาหาเยี่ยมพี่ใหญ่เรื่อยอะไรเงี้ยก็ ถามสารทุกข์ถูกดิบครับ
เขาบอกว่า ไม่ต้องกลุ้มใจอย่างเงี้ยเหรอ ยายโป่งก็รู้ว่าใครเป็นพ่อ เขาอยู่สบายดีไม่ต้องกลุ้มใจ แดงส่งรูปไปให้แก แกก็ได้ดูรูปของแดงแล้วแกดูแล้วก็ยิ้มเฉยๆแกพูดว่าหน้าแกไม่เหมือนพ่อเลย อ่านจดหมายแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
มันตื้นตันนะตื้นตันแล้วก็ มันก็บอกไม่ถูกด้วยมัน เราก็คุ้นคิดไปต่างๆนานานะ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook EtoeyEjan หรือ YouTube EtoeyEjan ครับ ส่วนช่องทางการติดตามของ EtoeyEjan เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook EtoeyEjan YouTube EtoeyEjan หรือ TikTok EtoeyEjan ครับ ส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook EtoeyEjan หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ EtoeyEjan support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า